บริเวณนี้เป็นบ้านพักครูสารศาสตร์นะคะ ที่เกิดการทรุดตัวอยู่ด้วยกันสามหลังค่ะ ก็คือหลังที่สามเนี่ยชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าเป็นบ้านหลังแรกที่เกิดการทรุดตัวก่อนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ บ้านหลังที่สองแล้วก็หลังที่หนึ่งก็ได้รับผลกระทบไปด้วยค่ะ ปกติแล้วคือก่อนหน้านี้มันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาก่อนไหมคะ
มันก็มีตั้งแต่เดือนตุลาเนี่ยที่เขาทรุดไอ้ทรุดลงมา
ค่ะ
แล้วก็ตั้งแล้วแล้วก็ตั้งตั้งอันนั้นมามันก็ทรุดมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยแต่มันก็ไม่มีอะไรนะ
ค่ะ
มันก็ทรุดเฉพาะของเขาอ่ะ
อืม
พอมา ใกล้พฤศจิกาธันวาเนี่ยก็หนักเลย หนักหน่วงเลย
อืม ค่ะ สิ่งที่เริ่มทรุดตั้งแต่แรกเริ่มเลยคือมันเกิดจากตรงไหนก่อนนะคะ
ก็ไอ้ตรงตรงเสาเนี่ยตรงตรงคานเนี่ย คุณดูเลยนะตรงคานนะ
ค่ะ
นะมันมันอยู่ตรงคานหัวมุม หัวมุมประตูนี่พอดี
ค่ะ
ผมประตูนี่ผม ปิดเปิดไม่ได้ตั้งนานแล้วเนี่ย
หลังจากนี้ก็คือเราก็ไม่สามารถเข้าไปในบ้านได้แล้วทีนี้คือเราไปพักอาศัยที่ไหนอะคะ
ไม่ได้แล้ว ไปไปอาศัยเขาอยู่นู่นแถวหมู่บ้านไอ้ตรงอะไรนะเด่นชัย
ค่ะ
ไปอาศัยเขาก่อน
ค่ะ
เสื้อผ้าผมก็ยังอยู่ในนี่เลยนี่
อืม
เราออกไม่ได้เลยเสื้อผ้า
ค่ะ
คือว่าอยากให้ทางไอ้ของไอ้เนี่ยทางราชการเนี่ยเขามาช่วยมั่งอะไรเนี่ยให้ช่วยให้ทุบทิ้งไปเลยเงี้ย ให้ให้แบบให้ทุบทิ้ง ไปเลยเนี่ยแบบ แบบไม่งั้นถ้าไม่ทุบทิ้งอ่ะแล้วอีกสี่ห้าหลังนี่ก็ลงหมดอ่ะ
จากการพูดคุยกับชาวบ้านในพื้นที่แห่งนี้นะคะ ชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าบ้านที่เนี่ยค่ะสร้างมาแล้วกว่า ยี่สิบเจ็ด ปีด้วยกันค่ะ ซึ่งการสร้างบ้านเนี่ยสร้างแบบบ้านลอยนะคะ สองชั้นด้วยกันค่ะ ด้านล่างเนี่ยค่ะใต้ถุนพื้นเป็นน้ำไหลผ่านค่ะ แต่มีการตอกเสาเข็มสร้างขึ้นมาค่ะ สำหรับการตรวจสอบนะคะ หรือว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ก็คือต้องรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบอีกครั้งค่ะ